สวัสดีค่ะ
โมเมนต์สุดน่ารักน้องธีน้องพีได้เจออั้มพัชราภาครั้งแรก ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อขึ้นเรื่อยๆ จนทำเอาแฟนคลับหลายๆ คนตกหลุมรักกันไม่ไหวสำหรับน้องธีน้องพี ลูกชายฝาแฝดของบีมกวี กับออยอติพร ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นซุปตาร์ตัวน้อยขวัญใจพี่ป้าน้าอาทั่วทั้งประเทศไปแล้วค่ะ ช่วงนี้ทั้งสองแฝดก็ฮอตมาก ออกงานอีเวนต์แต่ละทีทำเอาห้างแทบแตก เพราะมีแฟนคลับไปรอเยอะมาก เชื่อว่าในอนาคตต้องโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเดินตามรอยคุณพ่อบีมอย่างแน่นอน ล่าสุดคุณพ่อบีมได้เผยคลิปนาทีที่น้องธีน้องพีเจอกับซุปตาร์สาวอั้มพัชราภาครั้งแรกในงานอีเวนต์ โดยน้องแฝดได้โชว์เสียงไซเรนรถของเล่น ซึ่งสาวอั้มถึงกับเอ่ยปากชมว่าทำไมน่ารักอย่างนี้ล่ะ ขณะที่น้องพีเมื่อเห็นสาวอั้มก็ออกอาการเขินอย่างเห็นได้ชัด แล้วยิ่งเจอสาวอั้มขอหอมแก้ม น้องพีถึงกับเขินกอดหมอนบิดตัวม้วนทันที งานนี้ทำเอาพ่อบีมถึงกับแซวว่า หูแดงเขินเกินเรื่องเกินราวมากลูก บอกเลยว่าน้องธีน้องพีทำสาวอั้มโดนตกไปเลยเต็มๆ พ่อเอ็นดูน้องแฝดหนักมาก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ